สวัสดีค่ะ ป้าวันจ้า เป็นเจ้าของสวนมะนาว ลุงกับป้าสองพี่น้องจ้ะ แต่ก่อนนี้ได้ทำเลี้ยงกุ้ง ในพื้นที่50ไร่จ้ะ ก็จะอยากจะลองปลูกมะนาวก็เลยไปซื้อมา5กิ่ง เพื่อจะมาลองปลูกมาปลูกแล้วก็ลูกก็ดกดีอ่ะ ก็ลองเอามาทำลองมาเป็นอาชีพเสริมเนาะ เพื่อจะได้มีรายได้ ขยายกิ่งเป็นขายกิ่งพันธุ์ตอนขายอะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วมาอีก100ต้น ดูมันเลี้ยงง่ายโตไวโรคก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงง่ายๆดูแลง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ป้าวันเองก็เริ่มจากคนที่ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับมะนาวมาเลย เคยแต่ปลูกกินเองตามภาษาชาวบ้าน ออกลูกบ้างไม่ออกลูกบ้าง ตายก็มีบ้าง พอป้าอายุมากขึ้นป้าก็อยากจะหารายได้เล็กๆน้อยๆป้าก็เลยไปดูใน YouTube เห็นเขาตอนกิ่งมะนาวขายดูมีรายได้ดีหาพันธุ์ต่างๆ มาลองปลูกดูปลูกไปเรื่อยไม่ประสบความสำเร็จมันมีแต่ใบ แต่ป้าก็ไปเจอพันธุ์นี้มาเป็นแป้นทวายโคตรดก ชื่อมันแปลกดีว่าโคตรดก ก็เลยลองซื้อมาปลูกดูว่ามันดกจริงไหมครั้งแรกป้าซื้อมา5กิ่ง ป้าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่พอปลูกแล้วผลลัพธ์เกินคาด มันออกลูกดกมากเผลอไม่ได้ ออกแต่ลูกออกแต่ดอก และพันธุ์นี้มันดูแลง่ายรดน้ำแค่วันละ1ครั้ง ป้าจะตื่นมารดน้ำเช้าๆทุกวันทุกวัน ยุบก็แค่เติมดิน ช่วงนี้อากาศมันร้อน ป้าก็เอาฟางมาคลุมหน้าดิน เพื่อไม่ให้หน้าดินมันแห้งโรคก็ไม่ค่อยมี ป้าจะใช้ปุ๋ยชีวภาพ ขี้วัวหมักกับจุลินทรีย์น้ำแดง มีโรคบ้างเป็นหนอนชอนใบ ป้าก็จะใช้น้ำส้มฟันไม้ฉีด ผสมกับน้ำฉีดตอนช่วงเช้าๆ ตั้งแต่ป้าปลูกสายพันธุ์นี้มามันเป็นโรคน้อยจริงๆ ตอนนี้ป้าก็เริ่มตอนกิ่งขายมาหลายเดือนแล้ว ยอดสั่งซื้อทางออนไลน์เยอะมาก บางคนก็มาซื้อที่สวนเลยก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่สนใจสวนมะนาวของป้า จากประสบการณ์ที่ป้าเจอมา ป้าก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้า ป้าอยากให้ลูกค้าได้รับแต่กิ่งดีๆสวยๆรากเยอะๆไปปลูกกัน
ป้าวันฝากสวนมะนาวลุงกับป้าด้วยนะคะจำหน่ายกิ่งพันธุ์มะนาวแป้นทวาย สนใจก็มาสอบถามติดต่อได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ